สวัสดีค่ะ วันนี้มีของเล่นใหม่นะคะ ของเล่นใหม่อันนี้ชื่อว่า BACOBAN นะคะ นี่เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อสำหรับเอาไว้เคลือบพวกของต่างๆที่เราใช้เนาะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าตามโต๊ะตามขอบประตูบ้านอะไรก็ได้นะคะ ทีนี้เราทำให้ดูว่าผสมกันยังไง ขวดแรกที่เขาให้มาในกล่องนี้ก็จะเป็นน้ำยาก่อน แล้วก็จะมีขวดสำหรับผสม อันนี้มันปริมาณ 250 ml ให้เราใส่น้ำเข้าไปให้เต็มเลยนะคะ อันนี้อันแบ่งสำหรับเวลาที่เราเอาไปใช้พกพาเนาะ ผสมก่อน ตรงหัวเขาก็จะมีแบบรูเล็กๆอันนี้เนาะ ให้เราสำหรับเอาไว้เจาะเปิด นี่เจาะลงไปแล้วก็หมุน โอเค ฝามันก็จะเปิดได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะเทน้ำยาออกมาเนาะ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ไซลิงดูดนะคะ ขวด 250 ซีซีเนี่ย ก็ดูดออกมาแค่ 2.5 ml ก็พอนะคะ เพราะว่าเวลาผสมเขาจะใช้ในอัตราส่วน1ต่อ100 โอเคได้ละ 2.5 ml น้ำยา นี่ก็ใส่ลงไปในขวดนี้เลย อันนี้เราใส่น้ำเอาไว้แล้วเรียบร้อย ผสม นี่ เขย่า พอเขย่าเสร็จนะคะ ทีนี้ก็ อุ๊ย พอเขย่าเสร็จ ทีนี้เราก็จะมาลองใช้ดู เปิดฝา ทีนี้เราก็จะมาทดลองเคลือบ iPhone กับ iPad นะคะ พอเราผสมเสร็จปุ๊บ ก็พ่นใส่ แล้วก็เช็ด พอเช็ดเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเหมือนเป็นฟิล์มบางๆเคลือบอยู่นะคะ ก็จะช่วยป้องกันเชื้อโรคได้ เคลือบครั้งหนึ่งก็อยู่ได้ถึง10วันเลยนะคะ เสร็จไปแล้ว1เครื่อง ใหม่เครื่องนึงเรียบร้อย เนี่ย เขาก็จะมีขวดเล็กให้แบ่งไว้สำหรับพกพาได้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย